กราบสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนมาพ้อกับซ่องแม่บุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว้าเด้อมาพ้อกันยามแลงผู้ทีมงานสร้างเพิ่นสิให้แล้วเลยเด้นี่อ่ะพี่มาหันมาทางลูกๆเต้าๆก่อนบัดนี้ โดยสำบายดีบ่ยังพากันไปลักเครืออย่านางมาแต่ทางใดอันนี้
พี่น้อง
ฮะ
ปันกันนี่แล้ว
ว้าเด้อ เจ้าอย่ามาถิ่มอยู่กระต๊อบข่อยแล้วมันหก
บ่บ่กินบ่
อืมเอามาต้อนแม่บ่
ไปสิมา
เมื่อปลูกบ่
มาที่มาแข่งแคมทาง ปลูกบ่ติดน้องเพิ่นว่า
<laughs> แล้วว่าเมื่อปลูกต้องเอาหากมัน
น้องเพิ่นปลูก
อ้าวเฮ็ดไปชังอะนาลี่หยังอะนา อ้าวสร้างเป็นแท้บาทนี่
อันนี้ก็พูดหนึง
เออใช้ของข่อยได้ซะ
นี่
เออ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  ฮ่า
ก็ได้ซื้อแกงหน่อไม้เอา
เด้อ ข่อยมาพี่ข่อยสะอ่อนอย่านาง
โอ้ข่อยฮัก
หลายอีดีเลยน้องอยู่ป่ามันเพิ่นพูโอ้ตัวสะอ่อนซ้อน
ลายดิ
อ่ะแต่เป็นค่อยค่ำลงแรงแล้วมีแต่สิพากันเมื่อแล้วบัดนี้
แม่นๆ
อ่ะก่อนสิเมื่อก็สิย่างไปเบิ่งก่อนแล้วล่ะบ่สร้างเพิ่น บ่าวสีมาก็พอดีแล้วเรามักขึ้นหลังคาพู ลบมันปลิวไปมื้อนะคันเจ้ามาให้เจ้าขึ้นแต่ดนแล้ว
ขึ้นหลังคานี่
แม่น
โอ้ยเนาะเจ้าก็บอกถือคนแล้วสิ
<laughs>
ข่อยตัวน้อยฮะ
ขึ้นได้ขึ้นตามปองมัน
แต่ต้องมีผู้รับอยู่รวมนำได
<laughs>
ไผสิเป็นผู้รับห้อง
ขี้ดิน
<laughs>
เจ้าตกลงเจ้าอย่าปะขี้ดินเป็นเด็ดขาดตกลงแต่หลังคา
แม่นแน่เนาะ
คันปะขี้ดินแล้วเจ้าอันตราย
เลือกดุลเลือกอันก็ไว้กับบ่อยู่ไว้เนาะ
เฮ้อ แม่นข้าเจ้าขึ้นหลังคาแล้วมีขี้ดินหับห้องคันตกลงมาแล้วอย่าปะขี้ดิน
ใส่คูณ
คันเจ้าปะขี้ดินแล้ว ตาย
หาอย่างเดียว
ข่อยคิดอยากแนวนึงพ่อเจ้า
อย่าง
ไก่เจ้าช่วงจริงงามซ้ำเป็นตาแซ่บอะลี
ไก่ค่อย อืมเนาะ มี
หึ
อัน
แม่บุญ
หัวจังขอกจังไข่เด้อบ่
หึ
ไก่หันกะหล่อคือคนไหนหล่อคือเบาส
แม่นบ่ เอาเอา
ี
ย่องเป็นได้มันนี่ย่องเป็นได้มันนี่
อย่าเจ้าอย่าเจ้า
เอ้ย
เจ้า ปะก่อนคืออย่านางหันตอนนะตอนน้องย่องฮะ
เอา
จก
เด้บาทนี่ นี่ บาทหนึ่ง
ว่าดอกย่อง
หมดเท่านี้
บาทเดียวนะ
เขาอยากกินต้มไก่เจ้า
อ๋อย่องอยู่ตรงกลาง เฮ้ยสิต้มเหมือนเนาะ
แล้ว
เขาต้มก็ได้
หืม ฉันย่องเอาเงินสิได้อีดอกเนาะ
ยังต้มไก่ย่อมบ่นะ
ย่องต้มไก่นี่ ยอมแล้ว
อ่า อ่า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 
บาทหนึ่งพอได้เนี่ย
อ่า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  บาทหนึ่ง
คนทง ไปอ่ะนะ
มีหยังซุบซิบหยังกัน
เนาะมีความลับ
ฮะ
ลมในแท้นี่
ซุบซิบหยังกัน เก็บเครื่องเก็บของเตรียม อ่า อันอัดน้ำนะทิ่มแล้วบ่ อันขาวๆนะให้เจ้าอัดไว้เพราะว่าไปไว้พูดแหละ หมดสิเข้าหูน้ำ
ครับ
แม่นซื้อก็ซื้อแพงเบิ่งมาทางนี้ก่อนไปลูกไปหา
เออ
เอาผู้ นี่ เพราะว่ามันต้องมีแนวอัดนี่คันบ่มีแนวอัดแม่บุญบอกไอ้เด้เมื่อวานนี่ คันบ่มีอันนั้นก็ต้องหาไม้เด้อ ไปหาไม้มาเสียบนี่สั้นหมดมาลงนี่มื้ออื่นเนี่ยบ่ได้กินน้ำ
อันนี้ฝากไว้เนาะ
เดี๋ยวสิมาเบิ่งทางอัน ไอ้สร้างเขาก่อน มาเลย อืม โอ้ แต่เว้นค่อยแล้วพี่น้องใกล้เวลาสร้างเพิ่นก็เพิ่นสิเอาขึ้นเอาสียั่วขึ้นให้แล้วนะเนาะ เพิ่นสิเอาสียั่วขึ้นให้แล้วก็ถือว่ากลับเพิ่นว่าอี อ๋อ โอ้ ใส่ดังทั้งหน้าแห้งคือเข้าบาดนี่แห้งงาม เฮ้ย ตะกี้ใส่แต่ทั้งหลังวันนี้ทั้งหน้าก็ลงมาใส่แล้ววันนี้ เพิ่นสิให้สำเร็จเลยนะเพิ่นสิให้สำเร็จ ไอ้ใส่สียั่วนี่มื้ออื่นมาเพิ่นก็มาย้ายข่าวเนาะ มื้ออื่นนี่มาย้ายข่าวแล้วย้ายข่าวก็ถือว่า อัดไม้เชื้อราถือว่าเป็นลม โอ้ตัว ฮะ <laughs> ลักสิบ อะ เห็นว่าลักสิบลักสิบ
บ่ฮอดหลักสิบเอ็ด
<laughs> ประมาณลักสิบ วะขึ้นเทิงก่อนบะนี่ ว้าจ้ะ มันสิให้แล้วนี่ก็ มื้ออื่น ขึ้นย้ายข่าวอย่างเดียว เออ มื้อฮื้อนี่ได้โมงนะตามเบิ่งนี่ เนาะ ฮะ
ไม่ฉลาดแล้วก็ มื้อหนึ่ง
ไม่สละมือหนึ่ง
ประมาณมื้ออื่นนี่ก็ มือที่จะตีนี่รอบนี้ก่อนครับ
อ๋อลืมนะลืมเพิ่นเอิ้นหยัง
ขาว ตีนเส้นมันนี่แหละนี่
เออตีเส้นใส่ไม้อันนี้เนาะยายเส้น
แม่น
เออลืม ลืมคิดว่าใส่แล้ว
กับอันนั้นใส่ขาว
เออไอ้เลิศว่าเว้าหยังก็ไวเบิดแล้วว่ะ โอ้ ไปละ มื้ออื่นนี่ก็ย้ายข่าวแล้วตัดไม้ย้ายไอ้นั่น ย้ายข่าวใส่บอนเพิ่นสิตอกไม้เชล่าเนาะลืม
ยายขาวยายแปรภาษาไทยมันห้องแปร
โดย แม่นบ่ภาษาบ้านเฮาน่ะข่าวบ่
ขาวอันนี้ก็คือจันทันแถวบ้าน
อันอัน
ที่ยัวเฮานี่
อันสีญัวนี่ภาษาไทยเอิ้นจันทัน
แมน
โอ้ภาษาลาวเฮาเอิ้นยายสีญัว เนาะ
คือว่าเออเออใส่จันทันของบ้านเพิ่นห้อง
อ๋อมันบ่บ่จักแล้วเฮา
เหมือนกันกระแทดิ
แต่ ตะกี้ <laughs> ตะกี้เฮาบ่จักซ้ำว่าอันใดข่าวอันใดสิญัว ข้าได้เฮ็ดเฮือนแล้วจังฮู้ อายับมาจะได้ไม้บ่สร้างเพิ่นสิหลุดมือเดี๋ยวไกลๆเพิ่นก่อน หึ ฮะ
เราตกหล่นกัน
อะไรเนี่ย ฉันไม่เคยกินเลย มาเด้อเบาซี
ฮะยายมือเดียวแล้วเลยคันบ่คำก่อนยันแล้วเนาะ <laughs> คันบ่ค่าคำนี่แม่นแล้วเลยเหรอ
เออ ก็บ่คำก็ก็แม่นแหละ
<laughs>
บ้านเฮาตะเวนตกค่ำแล้วมืด
เนาะคันแต่เว้นตกละคำโลดติ
ค่ำป้อมมืด
เออ คำไวแล้วเฮาว่าเนาะ จะว่าคำไวอยู่บ่
ก็บ่ไหวไปได้ดอก
ฮะ
ไว้แล้วเห็ดอยู่บนมึง
ไว้ได้เห็ดจนเมื่อยเลย <laughs> ยังบริการ
นั่นบ่เฮาเลยว่าคำไวเฮาว่า
ยังจะบ่อยมันค่ำอยู่สิ
อยากแล้วข่อยเนี่ยว่าคำไว้ข่อยนะ
แม่นบ่เฮาก็ว่าคำไวได้ ถ้า ฮะ
กูอยากเมื่อกับวันนั้นคำเลย
สงสัยเพิ่นอยากเมื่อใส่ปุ๋ยได้ว่ะโย <laughs> เราจะเคยปุ๋ยข้าวแล้วเราว่ะ มื้ออื่นเช้าแล้วเราสิไปหาเก็บหอยแล้ว <laughs> ทางพุ่นเพิ่นเทคานแล้วเด้เนาะเพิ่นก็เลย มาพี่เบิดหาบัดนี้ ก็เลยไวขึ้นอีก มื้ออื่นก็แยกย้ายกันคือเก่า เอาขึ้นแล้ว
อื่นไปพุ่นกับสามอันนี้สองอีก
ที่สองอีก
ตัดผู้หนึ่งผู้หนึ่ง แม่นผู้หนึ่ง
จะถือทั้งเอ็นลงหักกันดีเนาะ
ถือเอ็นบ่
ไม่กินไม่กินอย่ามาใกล้ฉัน
ถือเอ็นละดีละถือเอ็นนะเพราะได้ห้อง
อืม <laughs>
อันนี้ได้ถือมันคงจงเลยมันคงจงขึ้นแล้วมันมันบ่ได้ลงแล้วเนาะ
ลงมาเป็นนะ
คันบ่ถากติคันบ่ถากบ่
ตามสบายเนาะ
ถึงมันก็ขาดกันแล้วไม่ได้ตึงไหน ไม่รู้วางต้องกันแล้วนะดิ
แดดจนค่ำยังบ่เช้าแดดอยู่
เก่งว่าจะต่อมันบ่ได้มันคือบ่ได้เก่งเลย ขางเลาะเลย ลงลงลง
อ่าเหลืออีกสองเส้นบาทนี่ สำเร็จ เหลืออีกสองเส้น ป้าจ้ะมามันนี่จนแล้ววันนี้ บ่แล้วบ่เลิกอะไรแล้วอันนี้เนาะ ป้า งามแท้วันนี้โอ้ยงามบาทนี่ เมเมหิมะหิมะมาย่องเฮือนเจ้าของนี่ ไปบ่มีผู้ย่องให้ได้เจ้าบ่ย่องนี่ ได้สร้างเฮ็ดให้ได้เจ้าบ่มาย่องนี่
สมอนยืนเอาเขาออนขึ้นในเด้อไม่ต้องเห็นนะ ขึ้นไปเทิงผู้ นั่นแหละเรื่องหัวจังหันแหละ
อ่าจ้ะ
เออ
สำเร็จเสร็จสิ้น ในการย้ายข้าว โอ้
ใส่ซอง
เครื่องของเด้ออีหล่าเด้อถ้วยบวงเด้อ อืมเก็บกวาด อืม
ลง แล้วเลยมันหลังลงมันจะต้องลงลงแม่
<laughs> ไหลลงเงิดได้บ่
โอ้มันอยากลง
<laughs> แต่ปูอยากลงติ
ของยังมันลงนะเครื่องของลงก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อย ไปเยืองเบิ่งข้างนั่นก่อน ขึ้นเบิ่งทางเทิงก่อน โอ้เด้อคักแท้นี่เบิ่ง เรียบร้อยเรียบร้อยบะนี่ อือ อืออือ เบิ่งไปแล่เบิ่งไกลๆกัน โอ้ ต้องเข้าไปทางเฮือนแม่น้องมวยเนาะเบิ่งเบิ่งสิเข้าไปซ่องมันกัน <laughs> ไปข้างนั่นก่อนมันบ่เห็นข้างไอ้รถเลย ส่องทางนี้ก่อนมันลำมึงกัน โอ้ทางพี่ก็เทคานจนแล้วพี่ ทางเฮือนแม่น้องมวยกะ เอออ่ะเบิ่งมาเบิ่งทางนี้กัน <coughs>
ลายแผ่นนะนะ
อืม
สำเร็จในขั้นตอนขึ้นสียัว
หกฮอดตัวนี้
โอ้ขอได้
เออมันหอดอะไรกับหกแผ่นไปก็ดูแรมปลายพิเศษใช่ ดีเอานั่นแหละ
กับผู้ที่ แทนแทนแทนที่เจ๊กันแลนขึ้นคุ้งมันอันนั้นพูน
เออพันเจ็ดเลย
ผู้ที่คุ้งมันคุ้งมันสังกะสีเลยนั่น
เจ็ดแปด
อืม
บัดเฮือนหลังนั้นมันกระเทินมา
อีตัวนี้มันกระเทินใหม่นะ
ไม่อันไหนอ่ะ ได้จังหวะจังซั่น
มันต่อมาลอนตอนต่อย
อันนี้บ่ คือว่าแนวนั้น
กระเทินนะ มันสองเส้นปลายเด้
อันนี้บ่
ขาวมันนะ
อ๋อ
อันนั้นมันสองเส้นเลยตัดหน่อยนึงตัวนี้มันสองสองเส้นตัวนี้สองเส้นมันสิบ่ถึง
อ่าๆมันผัดบ่มีไม้ยาวซะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮือนเพิ่นเจ็ดเมตร อ๋อ
เอา เดี๋ยวเราไปสั่งตัวห้าเมตร
คันสั่งพิเศษติ
สั่ง ไม่ขาวห้าเมตร
สองเส้นแม่นบ่
สองเซน
คันห้าเมตรนี่คือได้สองเส้นเนาะ อ่ะโอ้ว้าเด้อ อ้าวลงแล้วผู้ทั้งผู้น่ะ อ่ะได้เอาแล้วยายสียัว สำเร็จแล้วไอ้น้องเอ้ย อ่ะโอ้ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เฮาก็สิกลับคือกันสร้างๆก็ลงล่ะ พากันกลับ เก็บเครื่องเก็บของเก็บอุปกรณ์เด้ออีหล่ะเด้อ อ่ะ เออเตอ เออเก็บเจ้าสิเอาเมื่อได้บ่ลูก เจ้าต้องเก็บใส่กระสอบไว้นี่ก่อน อืม สั้นก็เอาเมื่อเทื่อละน้อย
เอาตัวสั่นเลยเมื่อ
เอา
ฮะ
ตัวนี้ก็เพิ่นเสียไปโตไว้หยังเด้
ไว้อยู่นี่แล้ว เขายังสีดังอยู่พี่อยู่
อืมเก็บไว้ อืม
อาจังได้ค่อยออกก่อนเด้อ
อ่ะโดยโดยเดี๋ยวตามไปเด้อโดย
เอาบ่
บ่เอาไว้ก่อนตัวนี้เอาไว้ก่อนเก็บเอาแต่ตัวมันสั้น
เด้อ เด้อ
โดย
สาดุดพอดีก็อยากเล่นก่อนเพิ่น
ไปไปเดี๋ยวตามก้นข่อยก็สิคือกันนั่นแหละ
ทำแล้วเมื่อทำ
คำนะให้คำ ป้าเฮาก็สิกลับแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นพุ่นแหละพ่อกัน อ่ะสบายดีป้าลุงเด้อผู้ไปเก็บไม้เก็บตอกเก็บอุปกรณ์ เอาน้ำเอาในเฮา ไปปะไว้พูดแหละคือเก่ากระติกน่ะเอาเมื่อ อ่ะทางไอ้สร้างก็สิเมื่อคือกันเนาะ โอ้ฮะกินน้ำกินในอำลาพาจากกันบาทนี้ พ่อกันมื้ออื่น มื้อนี้ลากันไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วอ่ะน้องไม้สบายดีแล้วลูกเด้อ โดย อ่ะโอเคนะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เสียมลาพระจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไอ้สร้างกสิกลับเลยเนาะ อ่ะขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อ อ่ะสบายดีเด้อสร้างเด้อเมื่อก่อนวันนี้
มื้ออื่นบ่ได้พ้อกันไว้
โดยโดย สินัดกันจักโมงเด้มื้ออื่นนี่เนาะ <laughs> ยังไงสร้างก็เก็บอุปกรณ์เพิ่นพากันกลับเฮาก็ได้
ขอตีครับ